สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง 7 อาหารกินแล้วแก่เร็วสุดๆเลยนะคะ ความแก่เป็นอาการที่ใครๆก็อยากหลีกเลี่ยง และเรื่องของอาหารการกินก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับความแก่ด้วยเช่นกันนะคะ อาหารบางชนิดสามารถบำรุงร่างกายและช่วยชะลอความแก่ แต่ในขณะเดียวกันก็มีอาหารบางประเภทที่ส่งผลให้แก่เร็ว จึงควรรู้ไว้เพื่อหลีกเลี่ยงหรือลดปริมาณอาหารเหล่านั้นนะคะ มีดังนี้คือ 1. อาหารฟาสต์ฟู้ด เป็นอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เพราะมักมีไขมันทรานส์อยู่ด้วย และไขมันทรานส์ส่งผลทำให้หลอดเลือดแดงเกิดการอุดตัน ทำให้เกิดการแข็งตัวจนเป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวแก่เร็วนั่นเองนะคะ 2. เนื้อสัตว์แปรรูป เช่นไส้กรอก เบคอน ที่มีรสเค็ม กินแล้วจะยิ่งทำให้มีริ้วรอยก่อนวัยควรนะคะ ซึ่งเนื้อสัตว์แปรรูปเหล่านี้ยังมีกำมะถันและสารกันบูดอื่นๆอีกด้วย มีเกลือในปริมาณมาก เป็นสาเหตุทำให้ผิวหน้าเสื่อมโทรมลงได้นะคะ 3. ดื่มกาแฟเป็นประจำทุกวัน อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แก่ไวขึ้น เนื่องจากปริมาณคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟทำหน้าที่ไม่ต่างจากยาขับปัสสาวะเลยก็ว่าได้ ทำให้ร่างกายต้องขับน้ำออกมาบ่อยๆ จนเกิดภาวะขาดน้ำ ส่งผลทำให้ผิวพรรณแห้งกร้าน มีริ้วรอย และจุดด่างดำเพิ่มมากขึ้นนะคะ 4. แอลกอฮอล์ การดื่มในปริมาณมากเกินไป ย่อมทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควร เพราะจะทำให้ผิวสูญเสียคอลลาเจน ความยืดหยุ่นถูกทำลายลง ที่สำคัญทำให้ระดับของวิตามิน A ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระลดน้อยลงอีกด้วยนะคะ 5. น้ำตาล เมื่อรวมตัวกับโปรตีนในคอลลาเจนของผิวหนัง จะส่งผลให้ผิวหนังอ่อนแอลง และทำให้อ้วน ฟันผุ ดังนั้นจึงควรลดปริมาณการบริโภคนะคะ 6. เกลือ ถ้ากินเกลือมากเกินความจำเป็น จะทำให้ร่างกายบวมน้ำ เป็นโรคไตและความดันสูงนะคะ 7. น้ำอัดลม รู้หรือไม่คะว่าการดื่มน้ำอัดลม จะทำดูแก่ขึ้นได้มากพอกับการสูบบุหรี่ โดยทางนักวิจัยก็ได้วิจัยว่า การกินน้ำอัดลมเป็นประจำวันละ 20 ออนซ์ จะทำให้คุณแก่ลงถึง 4.6 ปีเลยนะคะ ฉะนั้นกินน้ำอัดลมวันละ 1 ขวด ก็ย่อมทำให้แก่ลงไปได้มากถึง 5 ปีเลยนะคะ อาหารเหล่านี้ล้วนกินแล้วทำให้แก่เร็วทั้งสิ้น ไม่อยากแก่ก่อนวัยอันควร อยากมีผิวพรรณที่อ่อนเยาว์เปล่งปลั่งสวยสมบูรณ์แบบไปตามวัย พร้อมกับมีสุขภาพดีอยู่เสมอ พยายามหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่ทำให้แก่เร็วเหล่านี้นะคะ ช่วยกดกระดิ่งกดติดตามให้หน้าด้วยนะคะ เพื่อรับชมวิดีโอใหม่และเพื่อเป็นกำลังใจและแรงกายให้หน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ